สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการ
เช้านี้
ถามว่าปรึกษาอะไร เอาออกด้วย
เมื่อกี้หยอกเล่นกับพี่สาวอะอยู่ปะ
โอเคทำอะไรต้องพูดแล้ว
เช้านี้
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการ
เช้านี้
มีลูกเขยมา มีลูกเขยมาด้วย บอกเลยว่าเป็นผัดผักบุ้งที่อร่อยที่สุดในชีวิตคุณได้เป็นต่อค่ะมาสเตอร์เชฟ
หิวกันนะเปล่ามาผัดประจำนะ
บูไม่เคยเห็นมาทำอร่อยเลยว่ะ
เก๊ยังเพชรหอมรสกัญชาเลยปะ
กินเสร็จแล้วไปกินดิน
อันนี้เรื่องจริงครับ
เรื่องจริงค่ะ มันจะมีแบบกรอบๆนุ่มๆหน่อยอะ
อะไรวะ เช้านี้แม่ทำอะไร ให้เรากิน
มาม่าทำกับข้าวเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน
เฮ้ยคนจะเปิดร้านสเก็ตในบ้านไม่ได้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยธนิน เดี๋ยวมันก็ชน
บ้านเราถ่ายคลิปอยู่ใครจะพูดอะไรก็ได้
เปล่าไม่ได้พูดโบทำแบบอยู่ข้างหลังแจ้โบเลยแบบเสียงดังได้
มันไม่ได้โบ
แป๊บนึงเอายาให้ก่อนได้เพิ่งนั่ง
นั่งแล้วนั่งแล้ว
อะไรนี่ขอยาในกระเป๋ายาค่ะ
นี่เหรอ ไม่แต่บอกว่าคลิปนี้มันสืบเนื่องจากว่าตกลงกันแล้วเมื่อวานจะทำกิมจิ
ไม่มีหรอกสีฟ้า
อะไรสุดท้ายอยากให้เป็นเมนูที่แม่เลือกเอง
อันนี้เข้ามาดิ
ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่จากไปไหน
แล้วบทนำ
เฮ้ยทุกคนใส่เสื้อมาทุกคนใส่เสื้อมา
ตอนแรกมาใส่สีเหลืองพี่นิมใส่สีขาวแล้ววันนี้สีเหลืองกับสีขาวกำลังจะนี้เปลี่ยนน้องเส้นให้คือไปเปลี่ยนน้องเปลี่ยนหมดเลย
บอกเลยนะคะว่าเชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ เพราะว่าการสวดมนต์ทำให้เรามีชีวิตที่ดี
สวดทุกวันเลยปะช่วงนี้
สวดทุกวันก่อนลงมาบุกก็สวดแต่สวดเป็นบทย่อนะเพราะว่าบอกท่านไว้ว่ารีบบอกท่านไว้ว่ารีบเดี๋ยวตอนกลางคืนมาสวดให้เต็ม
เคยเป็นป่ะเคยคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
วันนี้ขอไม่สวดนะคะหนูง่วงมากเลยหนูเหนื่อยมาก
พูดทุกวันเลย
ทำไมกับข้าวน่ากิน
เกิดอยากกินผักบุ้งขึ้นมาโอ้โห
เมื่อวานบอกมาว่าอยากกินมันสมั่นแห้ง
นี่โชว์หน่อย
พออย่าให้น้องกระพาจะเอามาเล่นทำไม
ไม่อยากพูดไม่มีคนฟังเลยอะบ้านเราถ่ายคลิปอยู่ใครจะพูดอะไรก็ได้ เมนูนี้เป็นมัสมั่นผัดแห้ง เมนูนี้เกิดขึ้นได้ไงคะ
เกิดจากการกันเถียงในรถว่าจะเอาอะไรดีเลยวะก็บอกว่าเออพรุ่งนี้ขอตื่นสายนะ
ไม่ไปไม่เปิดแล้ว
ผัดผักบุ้งอร่อยมาก
อร่อยมาก
เช้ามาก็เลยปีรถไปเลย
อร่อยแต่ละคน
ไม่ได้ขี่รถเนาะ
แบบผักบุ้ง
อร่อย
ผัดผักบุ้งสุด
อยากมา
กัดลงกระเทียม
แล้วกินกับปลาสลิดนะ
โอ้นี่ทะเลเนาะ
บอกเลยว่าเป็นผัดผักบุ้งที่อร่อยที่สุดในชีวิต
บ้าเลย
คือเวลาที่บิวกิน
เอาน้ำด้วยเอาน้ำให้ทะเลด้วย
บิวชอบอะไรที่มันนัวๆชอบอะไรที่มันหอม
ม้าผัด
ในนี้มีหมดเลย
หอมกระทะไฟมันลุกเลยเมื่อกี้หอมพริกหอมผักบุ้ง perfect มากกันนี้
คุณได้เป็นต่อค่ะมาสเตอร์เชฟ เมนูแบบพวกไข่เจียวพวกอะไรเงี้ยมันทำง่ายนะแต่อร่อยจริงๆอ่ะมันยากซึ่งมาทำได้แล้ว
บูไม่เคยเห็นมาทำอร่อยเลยว่าผัดผักบุ้งอ่ะ
จนวันนี้
จำรสชาติ
มันคือความ
กำลังดีเผ็ดเผ็ดแล้วก็หอมหอมมีน้ำขลุกขลิกแล้วก็มีหอมกระทะ
อร่อยมันนัวมากเลยนะ อื้อหืออื้อหือ
กินไม่ลงเลยโดนชมเยอะ
ตอนแรกนึกว่าไฮไลท์คือนี้ไม่ใช่
ผักบุ้งกรอบมากกระเทียมมาแบบคั่วให้หอมเลยอ่ะ
มาใส่ไฟแรงไงทีเดียวแล้วคนคนแล้วขึ้นเลย แล้วกินผักบุ้งต้องกินกับตะเกียบนะเข้ากันมาก ไปแล้วข้าวจะต้มฉัน
ไอ้โบ
ไม่แต่มันสมันแห้งก็อร่อย ผัดจนงวดอ่ะ น้ำมันจะเป็นแบบเหมือนแบบข้นๆไข่ๆอ่ะแบบ
มันพอดีไปหมดเลยจานเนี้ย
โอเค
ขายจานเท่าไหร่ถ้าจะขายอ่ะประมูลให้เท่าไหร่จานนี้
1,000
ไม่ไหวป่ะยอม
แต่ไม่มีมูลค่าเพราะว่าทำจากใจ
แล้วมึงให้กูเล่นแบบเหมือนมาด่ากูอะ
หิวกันนะเปล่าผัดประจำนะ
อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้นะไม่ได้กินอย่างนี้นะกินอย่างนี้ด้วย
มารู้ว่าปกติมาทำอ่ะมันเหลือตลอดเลยมาไม่เห็นหรอแล้วมาผัดให้บิว
กินอย่างนี้กินพริกเข้าไปเหมือนคนจีน
ไม่แต่บิวรู้สึกว่าผัดอาหารอ่ะผัดจานเล็กๆอร่อยกว่า มันนัวถ้ายิ่งผัดเยอะมันไม่ค่อยอร่อย
อร่อยมาก
เลย
ปกติไม่ชอบ
เอองงเอาอีกวันหลังไปผัดให้
ไม่เอาถ้าผัดครั้งที่สองจะไม่อร่อยอ่ะ
รู้ได้ไง มันก็รสเดิม
อร่อยมากมาเอ้ย
มาวันนี้คือ
ถ้าใครอยากขอ how to ครั้งหน้า
ไม่เอาไม่แจก
กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินหวาน
ว้าวหายไป4 วันเพื่อทำอันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนแล้ว34นะคะ love
นี่คือคนช่วยทำคนแพ็คคนทำ
คนซื้อของ
กิจการครอบครัวจริงไม่ใช้คนอื่นเลย
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอ
ไม่อยากทำด้วยใจไงทำเองหมดเลยนะเนี่ย
กินเค้กก็หอมนูเทลล่าชีสดีกว่า
โบ๊ทกินอันนี้แต่กูจะมากินอันนี้หรือว่าที่หายไปอ่ะ4 วันที่ทำเค้กกล้วยหอมอะไร
ต่อไปนี้ปรับตังค์ใครไม่ฟังปรับ 20 ไปทำเค้กอ่ะ นอนอ่ะ
โดนดึกเพราะว่านัดเพื่อนเอาไว้แล้วนานแล้วไงแบบไปกินโอมากาเสะบ้างไงไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตไง
แล้วทำเค้กก็คือทำทีเยอะมากใช่ไหมกลับมาสลบเลยแล้วเมื่อคืนน่ะนอนเหมือนอะไรดูดไม่สิ่งที่จะเล่าคืออะไรป่ะทำแล้วไม่เคยไม่ได้กินของตัวเองเลย
ไม่มีเวลากิน
นี่คือเหลือ
แล้วก็ไม่เคยเหลือ
เหลือ2 ชิ้นถ้วน แล้วก็จะมากินแล้วเมื่อคืน
ไม่รู้มองตาใจเดี๋ยวมันปักมองตาใจเดี๋ยวมันปัก
ไม่กล้าไปเลยเมื่อกี้มึงบอกให้มาหยิบน้ำหยิบน้ำมาบอกว่า นี่
ต่อไปนี้ปรับตังค์ใครไม่ฟังปรับ 20
มาอย่ากลัวแจ้ขนาดนั้นแจ้ไม่ทำอะไรมาหรอก
ไม่แล้วมา
อย่างมากก็แค่ไม่ให้เงินเดือน
เฮ้ย
กูจะกินมึงขนาดนี้มึงยังไม่หันอะไรกินน้ำ
จะบอกว่าที่เล่าทั้งหมดอ่ะเพราะว่าเมื่อคืนอ่ะอยากกินนูเทลล่าชีสมาก
เฮ้ยขอกินไม่กินนานแล้ว
แล้วก็ รอตอนเช้าที่จะได้กิน
อ๋อเหรอ
อุ้ย
เออมันหอมมากเลยอ่ะ
อ่ะวิธีการกินที่อร่อยของทุกคนคืออะไร
เอามันมาอย่างนี้แล้วกัดอย่างนี้เลย
มันชอบกินริม
หรือชอบกินตรงกลาง
มันชอบกินริม
แล้วอารมณ์เสียอะไรอ่ะ
ไล่เข้าไปไม่ใช่ไปจอดตรงนี้เพราะว่าแม่ชอบกินริม
ยังไม่ทันเข้าปากเลยอื้อหือแล้ว
มันกลิ่นมันมาก่อนไง บิวจำได้ไหมว่าบิวอ่ะคิดค้นวิธีอันเนี้ยกี่เดือน
3 4 5 เดือน
บางคนอ่ะเป็นปีนะ
ไม่แต่ว่าในครั้งแรกแล้วอร่อยนะมันปรับมาเรื่อยๆ
ของเราเนี่ยเร็วสุดแล้วนะ
ลูกสาวถึงเป็นอย่างนี้อะไรอยากโลแล้วนะอีอ้วนก็บอกว่าเจ๊ถึงประสบความสำเร็จทุกวันนี้เพราะมีแม่คอยให้กำลังใจ
อันนี้นะคะเป็นชาเขียวที่เราเนี่ยกินทุกวันเลย
เค้กทำเค้กก็หอมรสกัญชาเลยปะเดี๋ยวนี้กัญชาเขามาแรง
เฮ้ยจริงๆ
จริงๆ
เมื่อเช้ามาดู
ได้เหรอ จะปรับ20
มาเข้าไปดูในคาเฟ่เขาเปิดเขาบอกว่า
เป็นน้ำครับ
ผัดมักกะโรนีเขาบอกว่าใส่นมกัญชาลงไปด้วยมั้งงงเลย
ล่าสุดที่ไปสยามมีร้านน้ำชาไข่มุกใส่กัญชาเป็นใบกัญชาไปเลย
ใช่ใช่ใช่
แล้วจดทะเบียนอะไรวะ
นี่ไงเขามันคือนี่กัญชาเสรีปลูกบ้านละ6ต้นทำต้มยำทำแกงได้ไม่ผิดกฎหมาย
น่ะ
อะไรถ้าปลูกมากกว่านั้นนะ
มีขายกัญชาเหรอ
นี่อ่ะเดี๋ยวเราดูนะเขาบอกว่า
เฮ้ยลูกเขยเดี๋ยวไม่ให้แต่งงานนะ
เขาบอกว่าอย.บอกว่าเวลาที่เราปรุงเมนูกัญชาเนี่ยมันไม่ผิดกฎหมายแต่ว่าจะต้องได้จากแหล่งปลูกที่ได้รับอนุญาตจากอย.เท่านั้น
ที่กินได้
ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลที่แบบว่า
สังคมยอมรับใช่
ลองพิมพ์มาหน่อย
นี่ไงเขาบอกว่าวิสาหกิจชุมชนที่ปลูกร่วมกับหน่วยงานของรัฐ
หน่วยงาน
หน่วยงานของรัฐ
กูเป็นผู้ประกาศข่าวไม่ได้แน่เลยอะหน่วยงาน
นี่เขาบอกว่าอาทิ เขาบอกว่าได้รับการปลูกกัญชาก็คืออย่างถูกกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยเราตบศพ
โอ๊ย
เปลี่ยนคนประกาศไหม
เราตกศพได้ในเว็บไซต์เลยนะเป็นผู้ประกาศข่าวไม่ได้แน่เลยอ่ะ
คนเฒ่าคนแก่แถวบ้านมานี่มันเป็นบ้องอย่างนี้นะ
ไม่ถึงกัญชา
ข้าวหลามอ่ะ
ใช่ใช่
เอามันทำเป็นบ้องเลยแล้วเขาก็สูบแล้วควันมันจะขึ้นเลยนะบ้องอ่ะ
คือตำรวจไม่จับก็จับ
เคิมเลยลูก
เขาสูบ
เอาลุง
ไปอยู่กับต๊อบหลังบ้านอ่ะ
เอาออกได้เอาออกได้
ไม่ต้องออกไม่ต้องออก
แล้วสอนเลยคนนั้นทำไมนะ
เขาสูบแล้วเขาก็เคิมแล้วเขาก็ยิ้มกันทั้งวันแต่นั่งยิ้ม
เอาออกได้เอาออกได้
ไม่ต้องไม่ต้องออก
เห็นเขาสูบแล้วเขายิ้มอ่ะดูแค่อยากรู้ว่าอย่างเราอย่างเงี้ยมีความสุขอยู่แล้วเราก็ไม่จำเป็นที่ไม่ต้องใช้อะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยอย่างงี้เดี๋ยวเรามาพูด topic กันแต่ละคนว่าแต่ละคนเคยลองสิ่งเสพติดไหม
ทำไมเป็นความรู้ให้กับเยาวชนเขาดูกันด้วยเอากุญแจมือมาใส่
ไอ้มาเคยนี่ขโมยยาพ่อไปสูบ
ยา
ดูดอ่ะยาสูบแบบเนี้ย
ยาสูบ
อ๋อ
แบบนี้
ดูดเข้าไปแล้วก็
ต้องมีชื่อของทุกคนเข้ามาเอี่ยว
แล้วสูบเข้าไปแล้วทำไงรู้ป่ะของเขาอ่ะควันมันจะออกจมูกเอามั่งสูดเข้าไปนี่
สูบเข้าไป
ขึ้นสมอง
สูบไม่เป็น
แล้วทำไงก็
เลิกเลยไม่เอาแล้วก็ไปกินหมากต่อแล้วก็ไปกินหมากต่อ ยายกินหมากยายกินหมากเลยลองมั่งเขาก็เอากระทายหมากตั้งไว้เราก็เขาเรียกกระทายหมากกระทายแล้วมีใบพลูเขาก็เอามาทาปู
แกแบบขนาดที่แกพูดถูกเลยว่าแกพูดผิดอ่ะ
มากินเล่นๆกินแบบอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็กินไปกินมาก็เห็นเขากิน
แต่ไม่คุณไม่เคยลองสารเสพติดถูกไหม
ไม่เคยนะ
ก็คือมากสุดแค่ยาสูบ
ใช่
คุณเหรอคะเคย
เคย ไม่เคย
กังวลมากเลยไม่แต่บิวรู้สึกว่าการที่คนเราอะลองอะมันคือผลมาจากว่าเราแค่สงสัยว่าทำไม
เราสงสัยว่าทำไมเขาถึงทำกัน
แค่นั้นแต่เราก็ไม่ได้ไปแบบถ้าเราทำบ่อยๆแปลว่าเราติด
แต่ลุงน้อยติดอะไรรู้ป่ะตอนที่ลุงน้อยเป็นหนุ่มๆอะ ลุงน้อยติดอะไรรู้ป่ะติดข้าวสารลุงน้อยชอบไปเอาข้าวสารมาเคี้ยว
เสียวอ่ะหัวใจกู heart rate เลย
ต้องถามเขาดูว่า
เขากินข้าวสารเหรอ
เขาชอบกิน
ข้าวเปลือกอะไร
ข้าวสารที่กินหุงข้าวเนี่ยเขาเปลือกใครจะไปเป็นคนไม่ใช่เป็ด ใครจะไปกินข้าวสารข้าวเปลือก
เขาเป็นคนหรือเขาเป็นไก่เขากิน
เออเขากินบ้านม้ามีสายยาทุกคนนะสูบกัญชาลุงน้อยกินข้าวสวย สมัยก่อน
แล้วม้าติดอะไรครับ
มากินถ่าน
กินทาน
ทาน
จริงบ้านมาทำอาชีพเด็กๆอะ
ทานถุงต้มเลย
ไม่ได้บูลลี่นะแต่แค่อยากรู้ว่า
ถ่านดำๆมันนะ กินเหรอครับ
ไม่รู้มาเป็นอะไรตอนนั้นอ่ะ เฮ้ยนี่เล่าให้ฟังนี่
แล้วถ้ากินตอนนี้กินได้ปะ
กินไม่ได้
แล้วกินทำไมมันอร่อยเหรอ
อร่อยมากเลย แล้วต้องมีเทคนิคในการกินนะ
กินยังไง
แล้วที่เขาเผาใหม่ๆอ่ะแอบคอยดูอ่ะเราจะเก็บ
คือจ้องไว้เลย
จ้องไว้เลยว่า
มันเหมือนขนมเลยปะ
ไม่รู้ทำไมมันถึงกินไม่รู้
ตอนกี่ขวบ
โอ้โหเขาประจำความได้
มันจะจำความได้อะไม่แต่ถ้าจำความได้น่าจะประมาณ4 ขวบ5 ขวบขึ้นอะ
ประมาณนี้ประมาณจำความได้
คุณลุ้นทุกคำเลยลุ้นให้เขาไปถึงฝั่งนาทีอะ
ไอบิว
มันเหนื่อยอะ
อันนี้ไม่ได้
ลุ้นอยู่
อ่ะกินถ่าน
ไม่ได้กินแต่ถ่านอย่างเดียวนะ
กินเลย
กินดินด้วย
แม่บอกแม่จับแม่บอกเดี๋ยวกูจะตีมึงกินอะไรไม่รู้เรื่องมึงจะกินได้ที่ไหน
แล้วอร่อยเหรอ
อร่อยกินหลังบ้านกบกบกบ
เราเป็นปอบ
ไม่เข้าใจแล้วนะว่าทำไมสมัยก่อนมีพวกแบบปอบกระหังอะมันอาจจะเป็นคนจริงๆก็ได้
มันอาจจะเป็นคนที่แบบพิลึกเนี้ยพิลึกอะพิลึกจริงๆแบบมากินไส้กินอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ
ไม่แต่ว่าเคยได้ยินคนสมัยนี้แบบว่าอย่างดาราคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาท้องแล้วเขาอยากกินดิน แต่มาเป็นเด็กไง
มาเป็นเด็กไงแล้วมาชอบกินมากเลยถ่านอะรู้เลยนะว่าไหนอร่อย
อะไรอันไหนอร่อยถ้าอร่อยเป็นยังไง
มันจะมีแบบกรอบๆนุ่มๆหน่อยอะ
ถ่านมันมีนุ่มในด้วยเหรอ
มันมีแบบ
เคี้ยวแล้วมันมีความหอมมาขึ้นมา
มันหอมกระทะไงมันหอมแบบไม่ไหม้อะ
กินเสร็จแล้วก็ไปกินดิน
อันนี้เรื่องจริงอะครับ
เรื่องจริงค่ะ
อ๋อคือถ่านเสร็จปุ๊บต่อด้วยดิน
โดนแม่ตีตลอดเลย
แล้วดินรสชาติยังไง
ดินมันหอมหอมเวลาฝนตกลงมามันจะมีกลิ่นขึ้น
กินแล้วกลืนเลยเหรอ
กลืนลงไปหมดเลย
แล้วดินต้องเป็นดินที่ไหน
เป็นดินที่อยู่ข้างๆถนนนะ
แล้วเราไม่ได้ตระหนักถึงว่าใครเหยียบใคร
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่รู้
ดินอย่างนั้นน่ะที่เราไปตั้งแคมป์อะโบ
อะไรวะ
หอม
อะไรวะ
สมัยก่อนมลพิษทางอากาศ
มันไม่ได้
อาจจะไม่ได้เยอะเท่า
อย่างนี้
อะไรวะ
อ่ะเดี๋ยวไปคนอื่นต่อแล้วกันเดี๋ยวค่อยกลับมาที่
อ่ะไปเถอะ
อ่ะอ่ะไปที่ธนินก่อนธนินเคยลองอะไรบ้างแอลกอฮอล์เคยลองปะไม่ได้แพ้เนาะ
แอลกอฮอล์เคยลองแต่แพ้ไง
ก็ต้องลองก่อนดิจะได้รู้ว่าแพ้
ไอ้โบก็เคยลองลองทุกวันเลย
ไม่ผมไม่ได้ติดนะหมายถึงเวลาไปงานชอบสนุกเฉยๆแต่ว่า
พอกินจริงมันไม่ได้อร่อยนะงงเหมือนกันแบบมันไม่อร่อยอ่ะ
ไม่ชอบกิน
แล้วกินทำไม
นี่
เอาบิวอยู่ในวงมัน
บิวเคยลองด้วยบุหรี่คือตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันเท่เว้ยทำไมแอบอาจารย์ดูดแล้วมันเท่จังวะมันไม่มีคนมาให้ความรู้เราหรือมันไม่มีคนมาสอนเราเว้ย
เขาแค่พูดว่าบุหรี่มันไม่ดีบุหรี่มันไม่ดีแล้วถ้ามันไม่ดีทำไมคนอื่นทำเหมือนตอนนั้นเราเป็นเด็กแบบอายุ
ใช่ตอนเด็กเราไม่รู้
15อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าแบบ
มันไม่ดีแล้วทำไมเขาทำกันวะอะไรเงี้ย มันก็เลยเกิดอาการอยากรู้อยากลองเข้าใจป่ะเราก็เลยไปลองเว้ยอยากเท่เห็นเขาดูดแบบพ่นควันอย่างเงี้ยแล้วมันเท่
เออ
บิวก็เลยแบบกูจะต้องติดให้ได้ลองครั้งแรกก่อนปวดหัวแบบมาแล้วว่าหัวบิวแบบทิ่มอยู่ที่พื้น เสร็จปุ๊บครั้งที่สองไปถูตรงระเบียงครั้งที่สองจะตกระเบียงอะมึนเวลาการลองอะไรมันไม่ได้ผิดแต่ว่าเราลองแล้วอย่าไปติดมันแต่ไม่ได้หมายความว่าให้ทุกคนต้องลองนะอันนี้เราก็มาแชร์ว่าเราเคยลองแล้วเหมือนเราเข้าไปในถ้ำแล้วอะ
ใช่
ถ้ำมันไม่ได้สวยหรูอะ
ข่าวอีกแล้วเว้ย
ใช่
นี่เป็นถ้ำมีแต่ค้างคาว
เหมือนเราอะเคยลองแล้วเราก็มาบอกทุกคนว่าแบบมันไม่ได้แบบไม่ได้โอเคแล้วมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพด้วยอะไรเงี้ย
แล้วเราก็ดีนะเราที่เราไม่ติดอ่ะเราไม่ได้ตามเพื่อนไง
ใช่ใช่ใช่
แจ้บอกจะเล่าเรื่องนวดเมื่อวานอ่ะ
เมื่อวานไปนวดมานี่1 2 3 4ลุงน้อยด้วยเพราะว่าทำเค้กเสร็จ
ไม่ได้ไป
แล้วก็ไปฉลองนวดไม่ได้โกรธอะไรป้าแต่แค่แบบนวดไปเขาบอกว่าเขาเริ่มคำนี้ก่อนเคยนวดหินร้อน
เฮ้ยป้าก็คุยกับโบ
บอกว่าอ๋อไม่เคยค่ะตอนนี้เขามีโปรอยู่นะเนี่ยเราว่างๆมานวดอยากลองไหมล่ะเดี๋ยวป้าลองให้
อ๋อเอาไว้คราวหน้าก่อนก็ได้ป้านวดนี้ก่อนดีกว่าหนูว่ามันกำลังสบายดี
แกแบบขายของแบบน่ารักนะไม่ได้แบบน่ารำคาญหรือน่ารังเกียจนะ
10% นวด 90% ขายของ
โอ้จริง
เขาพูดอะไรป่ะบอกว่าเนี่ยพาแม่พามานวดบอกว่าเนี่ยเปิดบิลไปเลย15,000เออใช่ใช่15,000
เดี๋ยวบอกอุ้ยเดี๋ยวไปถามแม่ก่อนละกันแล้วก็พยายามเบี่ยงไปเรื่อยๆคือเขาก็มีวิธีการวกกลับมาได้ทุกครั้งอะ
ใช่เข้าใจเห็น
ไม่แต่เอาจริงโบมีประสบการณ์แบบนี้นะโบพูดเลยว่าไม่ก็คือไม่แล้วคราวเนี้ยโบอ่ะก็ไปลิปขนตาใช่ป่ะครั้งแรกแล้วเขาให้โบซื้อคอร์ส5,000ลิปขนตาแล้วตอนแรกอะโบซื้อเพราะว่าโบคิดว่าอ่ะเดี๋ยวโบต้องลิปบ่อยๆอยู่แล้วก็ไม่ได้อะไรแต่พอซื้อมาแล้วเราได้รู้ไงว่า
มันเหมือนเอาเงินไปวางทิ้งไว้แล้วเราก็ไม่รู้จะไปเมื่อไหร่แล้วมันเหมือนบังคับให้เราต้องไปใช้อะเข้าใจป่ะแล้วแบบมันไม่ได้อยากไปทำจริงๆตอนนั้นอะ
เราก็เลยใช้ให้หมดพอใช้หมดครั้งสุดท้ายเอามาไปทิ้งไว้ให้มานวดหน้าเอาโบไปทำอย่างอื่น
แต่สุดท้ายมันก็น่าจะเหมาะกับบางคนที่เขาได้ทำบ่อยๆ
ใช่แต่เรามันทำงานแล้วเราไม่มีเวลาตรงตัวว่าเราต้องไปไงพูดอยู่คำเดียวเลยว่าไม่ค่ะไม่ค่ะเขาก็ยังจะเอาไหมคะเอาไหมคะโบก็แบบไม่ค่ะ
คือโบไม่ได้มีไม่ขี้เกียจพูดเหตุผลเยอะแบบทำไมก็เลยแบบไม่ค่ะ
แต่กับบิวเขาบอกว่าอะไรป่ะเนี่ยเราอ่ะพาแม่พาลุงพาน้องมานวดสิแบบเนี่ยเราอ่ะทำงานเหนื่อยๆแล้วเนี่ยเอาเงินมาลงกับค่านวด สุขภาพอ่ะมันต้องมาก่อนนะ
ถ้าสุขภาพไม่ดีจะไปทำงานต่อได้ไงเนี่ยซื้อคอร์ส
เนี่ยจะพูดอีกมุมนึงนะคือเราอยากไปนวดนะแต่ว่าถ้าเราโดนขายบ่อยเราจะไม่กล้าเว้ย
แต่บิวรู้สึกว่าเด็กเจนใหม่ๆหรือว่าพวกเราที่แบบว่ายุคใหม่ๆเราจะรู้สึกว่าอะไรป่ะเราต้องดูรีวิวก่อนที่จะลองอะไรอย่างหนึ่ง
เรามีมือถือเรา search ได้เลยเรารู้ได้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่า
สมัยเนี้ยต้องอะไรว่า key message สั้นๆพอแต่ครบถ้าเปลี่ยนเป็นบิวนะอาจจะแบบนวดให้ดีก่อนเหมือนแบบเอาสิ่งดีๆมาขายก่อนแบบเช่นเฮ้ยนวดสบายจังเลยให้เรารู้สึกดีกับเขาเสร็จปุ๊บตอนท้ายแบบว่า
เป็นไงบ้างสบายไหมคะเจ็บตรงไหนบอกได้นะคะแบบเอ้ยนวดเป็นไงบ้างโอเคไหมอะไรเงี้ยน้ำหนักได้นะอะไรเงี้ยสุดท้ายก็แบบอาจจะนวด
พอนวดเสร็จปุ๊บอย่างงี้ใช่ไหม
เฮ้ยตอนนี้มีโปรอยู่นะคะแบบว่าไปดูได้นะคะ15,000แล้วก็ได้อย่างนี้
นี่จบเราจะรู้สึกว่าอยากซื้อมากขึ้นกว่าการที่นวดไปทำไมไม่ซื้อล่ะ
จริงจริงจริง
ใช่เราจะอึดอัด
เองคนนวดเขาอยากนอนเขาไม่ได้อยากคุย
จริง
เนี่ยมันคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะว่าอะไรที่เราชอบไม่ชอบแล้วเราเอามาเวทเป็นน้ำหนักว่าแบบเฮ้ยถ้าเราเปิดร้านสมมติเราไปคาเฟ่บ่อยๆอะแล้วถ้าเราเจอพนักงานที่แบบค่ะได้ค่ะอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ชอบแล้ว
เฮ้ยด่าเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ด่าว่าอะไรวะมึง
ไม่ได้ด่าหมายถึงแบบจะพูดกลับไปเฉย
คลิปที่แล้วอาจจะคุยกันน้อยๆเรื่องผีนะคลิปนี้อาจจะเป็นคุยอะไรหลากหลายรสชาติ
อยากไปนั่งเล่าในป่า
ชอบท้าทาย
จริง
ไปกันแล้วค่ะทุกคน
มาแล้วก็วิ่งป่า
บาย
ตัวใครตัวมัน